นอกจากความเป็นขุมพลังทางเศรษฐกิจที่เปรียบเสมือนประตูบานใหญ่ เปิดรับนักลงทุนและการหลั่งไหลของกระแสเงินทั่วโลก อีกหนึ่งมรดกที่สหราชอาณาจักรฝากไว้ให้ฮ่องกง นั่นคือสุดยอดหน่วยปฏิบัติการพิเศษต่อต้านการก่อการร้ายสากล บ่มเพาะสองเจ้าหน้าที่มือพระกาฬอย่างหญิงและ Lesion เชิญพบกับเหล่าพยัคฆ์เหิน SDU ก่อนที่จะเข้าเนื้อหา เราขอรบกวนทุกท่านให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพราะนอกจากการสนับสนุนหลักผ่านการซื้อเกม Ubisoft แล้ว การกดติดตามช่องทางการของเราไม่ว่าจะบน YouTube Facebook หรือ Instagram คือการส่งเสียงอันมีค่าของท่านในฐานะเกมเมอร์ชาวไทยโดยตรง และสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงครับ และในตอนนี้เรามีกิจกรรมพิเศษในวาระ ไอ จี ของ Ubisoft ได้รับการรับรองแล้ว นั่นคือการแจก figure งานระดับ Masterpiece ทั้งปรมาจารย์มือสังหาร เอ ซี โอ และเจ้าหน้าที่แดนอาทิตย์อุทัยฮิบานะด้วย ซึ่งคุณผู้ชมสามารถดูกติกาได้ในลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปของเราได้เลยครับ SDU หรือ Special Duties Unit มีต้นกำเนิดที่เหมือนเหมือนกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษหลายประเทศครับ นั่นคือความกลัวภัยต่อการก่อการร้ายระดับสากล หากดูที่อายุของ SDU แล้ว นับว่าไม่ใช่หน่วยที่มีประวัติยาวนาน เพราะพวกเขาถูกตั้งเป็นองค์กรจริง ๆ จังๆ ช่วงทศวรรษ เจ็ดสิบ นี้เอง ในช่วงตั้งไข่แรก ๆ สมาชิกทั้งหมดก็ได้มาจากตำรวจธรรมดานี่แหละครับ รวมถึงอาวุธที่ใช้ก็ยังเป็นอาวุธตำรวจธรรมดา จากนั้นก็มาคิดค้นยุทธวิธีต่อต้านการก่อการร้ายสไตล์ฮ่องกง ซึ่งทุกท่านคงทราบดีว่าการต่อกรกับภัยก่อการร้าย มีความซับซ้อนและแตกต่างจากการทำหน้าที่ของตำรวจธรรมดามาก ลืมตาขึ้นมาเวลาก็ผ่านไป สี่ ปี นับจาก SDU ถูกก่อตั้ง กระทั่งทางสหราชอาณาจักรส่งทีมที่ปรึกษาหน่วย SAS บินมาประเมินผลงานถึงที่สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวของ SAS หรือหน่วยพิฆาตแดนผู้ดี ก็สามารถดูได้ที่ช่องของเราได้เลยครับ เมื่อระดับปรมาจารย์บินมาดูการฝึกของ SDU แล้ว ต่างก็คิดว่าพวกเขายังไม่ตาสพอ ทีมที่ปรึกษา SAS จึงสวมบทเป็น mentor อย่างจริงจัง ฝึก SDU ให้แบ่งเป็นทีมจู่โจมทางบก สอง ทีม เปลี่ยนอาวุธ ปรับยุทธวิธี แถมยังเอาหน่วยปฏิบัติการพิเศษทางเรือมาติวเข้มเรื่องการจู่โจมทางน้ำ และอีกมากมายบ่ายวันอาทิตย์ หลังผ่านการปลุกปั้นของ SAS หน่วย SDU ก็มีระบบระเบียบขึ้นมาก พวกเขาพัฒนาจนมีโครงสร้างที่ชัดเจน ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สาม ฝ่ายหลักคือ ฝ่ายปฏิบัติการที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ ฝ่ายธุรการ และฝ่ายสนับสนุน หน้าที่หลักอันดับแรก แน่นอนคือการจัดการภัยก่อการร้าย การช่วยตัวประกัน การค้นหาและกู้ภัยใต้น้ำ ไปจนถึงการคุ้มกันบุคคลสำคัญระดับโลก SDU จะมีสถานะขึ้นตรงต่อกองกำลังตำรวจฮ่องกง และสำหรับคนที่อยากรับใช้ในหน่วย SDU พวกเขาเปิดรับสมัครคนที่เคยเป็นเจ้าหน้าที่ โดยไม่จำกัดเรื่องอายุและเพศกำเนิดครับ ส่วนกระบวนการคัดเลือกคนช่วงแรกจะใช้เวลา สิบถึงสิบสี่ วัน และจากประวัติที่ผ่านมา ก็มีคนผ่านรอบคัดเลือกน้อยมาก ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษประเทศอื่นๆ แต่ภายหลังพวกเขาก็เปลี่ยนวิธีมาใช้เวลาคัดคนแค่ สี่ วันแทน และเน้นการดูสภาพจิตใจมากกว่าร่างกาย หากผ่านขั้นตอนนี้ไปได้ ค่อยไปฝึกการปรับพื้นฐานในสัปดาห์นรกแตกที่จะตามมา ผลงานที่พิสูจน์ความเป็นพยัคฆ์เหินของพวกเขา เราต้องหมุนเข็มนาฬิกากลับไปในปี สองพันสาม ครับ พวกเขาได้ทำภารกิจครั้งยิ่งใหญ่ในคืนวันคริสต์มาส นั่นคือการจับกุมเจ้าพ่อแก๊งอาชญากรรมไขว้ผิงหง ชื่อนี้อาจจะไม่คุ้นหูคนไทยมากนัก แต่เชื่อได้เลยครับว่านายคนนี้มีชื่อเสียงกระฉ่อนจนได้รับสมญานามว่า ราชาของเหล่าโจร ที่ทางการฮ่องกงต้องการตัวมากที่สุด วีรกรรมของเขาตามที่สำนักข่าว South China Morning รายงาน คือการปล้นร้านเพชรชิงเงินสด และอัญมณีมานานกว่า สาม ทศวรรษ ทรัพย์สินที่เขาปล้นรวมมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านเหรียญฮ่องกง และเขาก็กลายเป็นชายที่มีค่าหัวสูงถึง สอง ล้านเหรียญฮ่องกงเลยทีเดียว แต่ตำนานนี้ก็มาสิ้นสุดลงหลังจากเหล่าพยัคฆ์เหิน บุกเข้าจับกุมตัวเขาถึงที่พัก โดยเป็นการจับกุมตัวที่ไม่มีการยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียว สะท้อนให้เห็นความเชี่ยวชาญในการต่อต้านการก่อการร้ายขั้นสูง เป็นการรับประกันแบบไม่ปลอมว่าหลับเถิดชาวประชา พยัคฆ์กล้าจะคุ้มภัย เล่ามาถึงจุดนี้คุณผู้ชมที่ติดตามข่าวต่างประเทศบ่อยๆ คงเกิดคำถามขึ้นในใจว่า แล้วการประท้วงทางการเมืองในฮ่องกงไม่กี่ปีก่อน หน่วย SDU มีบทบาทในเหตุการณ์นั้นมากแค่ไหน นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่ากังวลพอๆกัน แต่เราต้องมาย้อนรอยกันก่อนครับว่า เกิดอะไรขึ้นในฮ่องกงเมื่อ สอง ปีก่อน ในปี สองพันสิบเก้า เกิดความพยายามที่จะผ่านร่างกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนในรัฐสภาฮ่องกง ซึ่งถ้าผ่านขึ้นมาจะเปิดโอกาสให้ทางการจีน ไต้หวัน และมาเก๊า สามารถร้องขอให้ฮ่องกงส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปรับคำพิพากษาในประเทศที่ว่ามาได้ เรื่องนี้ไม่ต้องเอาปากกามาวงก็รู้ครับว่า เป็นความพยายามที่จะกระชับอำนาจของจีนแผ่นดินใหญ่ในฮ่องกงมากยิ่งขึ้น ถ้ากฎหมายนี้ผ่าน จะมีคนมากมายในฮ่องกงถูกส่งไปเผชิญหน้ากับความยุติธรรมอันดำมืดของจีน แถมยังเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของฮ่องกงมากขึ้นไปอีก ร่างกฎหมายนี้เป็นประกายไฟสุดท้ายที่ระเบิดเป็นการประท้วงที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง ตั้งแต่สหราชอาณาจักรมอบเกาะฮ่องกงคืนให้กับจีน มีผู้คนเข้าร่วมนับล้าน โดยเฉพาะกลุ่มคนหนุ่มสาว ที่ไม่ใช่แค่อยากล้มร่างกฎหมายนี้ แต่เลยไปถึงการเรียกร้องประชาธิปไตย และสิทธิ์เลือกผู้นำของตัวเอง ไม่ใช่ผู้นำที่แผ่นดินใหญ่พยักหน้ารับรองมาแล้ว กลายเป็นสารตั้งต้นของการผนึกกำลังพันธมิตรชานม ที่คนหลายประเทศในเอเชียต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งเสรีภาพและประชาธิปไตย คำตอบจากจีนและทางการฮ่องกงก็คือ แก๊สน้ำตาและการกดปราบอย่างรุนแรง ปฏิบัติการนี้มีหน่วยตำรวจปราบจลาจลเป็นกำลังหลัก สื่อหลายแห่งรายงานว่า ส่วนหนึ่งของสมาชิกก็คือเจ้าหน้าที่จาก SDU มาร่วมทำงานด้วยนั่นเอง การปฏิบัติการของพวกเขามีทั้งใช้กำลังแบบตรงๆ ไปจนถึงเสแสร้งปลอมตัวไปเป็นผู้ชุมนุมเพื่อยั่วยุให้มีการต่อสู้ หรือทำสิ่งผิดกฎหมายเพื่อป้ายความผิด สร้างความชอบธรรมในการเข้าควบคุมความสงบของรัฐ ปัจจุบัน หลังจากมีการผ่านกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติในฮ่องกง เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบ ซึ่งให้อำนาจทางการเอาผิดผู้ที่รัฐคิดว่าจะแบ่งแยกดินแดน หรือพูดง่ายๆ ก็คือสามารถเล่นงานผู้ประท้วงฝ่ายประชาธิปไตยได้ง่ายขึ้นมาก พยัคฆ์เหิน SDU ดูจะกลายเป็นพยัคฆ์หมอบใต้เงาพญามังกรไปซะแล้ว พวกเขาจะมองประชาชนหรือคนร่วมชาติเป็นภัยความมั่นคงหรือผู้ก่อการร้ายไปอีกยาวนานแค่ไหน คงไม่มีใครรู้คำตอบ แต่ที่เรารู้แน่ๆคือใน Ubisoft Animus ตอนหน้า เราจะได้ไปรู้จักกับแสงหิ่งห้อย ที่คอยส่องความหวังให้กับทีมเรนโบว์หญิง สำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ แล้วอยากให้เราทำวิดีโอเล่าเกี่ยวกับเรื่องจริงอะไร ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเกม Ubisoft สามารถเสนอเรื่องของคุณมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเสียงตอบรับมีมากพอ เราสัญญาว่าจะทำคอนเทนต์แบบนี้มาให้ได้รับชมกันอีกแน่นอน แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Channel Ubisoft Thailand บน YouTube Facebook และช่องทางน้องใหม่ของเราบน Instagram เอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของ Ubisoft และรอรับชมคอนเทนต์ดีๆที่ส่งตรงจาก Ubisoft Thailand ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ